สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ แล้วในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่นมีดนะครับ เป็นบอมแมทมีดนะครับผมโอ้โหแล้วดูฝั่งนู้นครับเขามาทั้งแคนเลยนะครับผมไปเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับผม let's go ครับผมฝาก <coughs> กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอ้โหฝั่งนู้นไปหมดเลย ตายหมดเลย แต่ตอนนี้คือวิ่งไปกันตรงไหนวะเนี่ย ผมว่าน่าจะวิ่งไปที่วาง A แล้วมั้ง เออเฮีย มาจากไหนเนี่ย ไอ้สัสวิ่งมาปาดผมเลย โอ้ยฝั่งเราแม่งไปหมดเลยอะดูดิเหลือ3 คน ฝั่งนู้นเขาโอ้โหเฮีย8 คนเต็ม8 คนอะ ทั้งแคนอะออกเลยมารอบใหม่ครับ รอบนี้ของจริงครับมาเล่นดีๆแล้วรู้สึกว่าห้องมันจะหน่วงด้วยเพราะว่าบอมแมทอะเวลากดเตรียมพร้อมกันเยอะๆแล้วไม่กดเริ่มเกมสักทีอ่ะมันจะหน่วงไงทุกคนเข้าใจปะ คนก็น่าจะรู้อยู่แหละ มันหน่วง ต้องดูอ่ะว่ามันหน่วงหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ปึ๊บไอ้เหี้ยไม่โดนเกือบตายเมื่อกี้ มันหันหลังมาไหมปึ๊บเอาเลยเอาดิเอาดิลุมลุม ลุมสวยหมดทีม มารอบแรกอาจจะแบบยังไม่ค่อยเข้ามือต้องรอบ2อะไรเงี้ยนะครับ และหลังจากนี้เราจะนำนะครับบอกเลย มั้งนะ <laughs> ต้องเล่นตามเพื่อนนะครับเพื่อนที่แบบว่า <coughs> เล่นมีดเป็นน่ะ เกมเร็วเลยละกัน หน้าประตูมี เอ้ยเยอะเยอะตรงนี้เยอะ เอาคนอื่นก่อนแล้วกัน ค้อนอุ้ย เกือบตายเฮีย กลับมาไหมเอาดิเอาฟันไม่โดน รอบนี้แหละโดน ฉลับข้างก็ไม่ให้อ่ะคือแบบเป้าต้องตรงเลยอ่ะไอ้นี่น่าจะภาพไม่โหลดเฮียอย่างแหลกเลยแต่ ไม่โดนโอ้โหเฮียมึงก็เกิน ภาพมายัง ไอ้นี่ก็แหลกเกินโอ้โหโอ้โหว้าไปว้ามาปิงเท่าไหร่ปิงแค่นี้เอง ผมน่าภาพน่าจะยังไม่โหลด คราวนี้น่าจะโหลดแล้วมั้ง โอ้ยเฮีย มึงก็เกินภาพไม่โหลดอ่ะ เดี๋ยวผมเปิดเสียงคนพูดแป๊บนึงไม่ได้ยินเสียงคนพูดวะ ภาพมันโหลดยังเนี่ย น่าจะโหลดแล้วแหละ <coughs> ไป ปุ๊บไม่โดน โดน <laughs> ไม่ลงจอเร็วกันวะ ไม่หาลงจอเร็วกันบ้างนะแม่งจะได้ไม่วับวับแหลกๆงี้ มาผมเป็นคนวางระเบิดวะ สวยดีอย่างเงี้ยดี อยากวางระเบิดจัง ผมว่าแม่งมายาวแน่เลย มีไงผมว่าแล้ว ห้ามตายเด็ดขาดผมอะ ต้องเล่นแบบว่าเล่นใจเย็น โดนไอ้สัตว์ไอ้โดน เอามันเอามันอึ๊บเอาไม่โดนมาผมขอวางระเบิดเลยแล้วกัน วางเอเพื่อนมาเลย พร้อมพร้อม เฝ้าเลยเฝ้าเลยแค่นั้นแหละ เหลือหนึ่งแล้วปาวิ่งหาเลยแค่คนเดียวเอง ผมว่าต้องอยู่ที่ไหนสักที่อะอยู่ในนี้หรือเปล่าไม่ต้องละเพื่อนเก็บไปแล้ว เล่นชิวๆครับ <laughs> โอ้ยฝั่งเราแม่งหายไป2คนว่ะ เสียเปรียบและเสียเปรียบและ แต่ผมมั่นใจในฝั่งผมครับว่า เขาเล่นได้ละ โอ้ดูดิ มีแคนมีดอยู่โหฝั่งเราอ่ะไม่ต้องกลัวครับ โอ้ย ปึ๊บ อุ้ยได้ไงเพื่อนโดนเลย แตกไปล้างแค้นให้ <coughs> เหลือ3คนฝั่งเราอะเหลือ3เพื่อนแตกไอ้เหี้ย จะไหวปะเนี่ย ผมไม่ไหวแน่เลยถ้าจะโดนลุมอย่างเงี้ย แม่งวางบี แตกไป แตกไป ผมกู้แม่งเลย เพื่อนดูให้หน่อยเพื่อนดูให้หน่อย ปึ๊บโอ้แล้วกู้อย่างนาน อะไร เฮ้ย <laughs> ไม่เกือบโดน ตีมึนแม่งเลย <laughs> ไม่ต้องดูหรอก ถ้าผมเล่นยิงปืนนะผมเจอระเบิดผมก็กู้แม่งอ่ะผมตีมึนเลยผมไม่สนอะไรทั้งนั้นอ่ะ กู้แม่งอย่างเดียวอ่ะ <laughs> มีนี่ไงมันมีครีมไง ครีมวางครีมกู้ สบายอยู่แล้ว W ไปเลย เอาดีเอาดีเอาดี ดีไง ใครวางระเบิดได้บ้างเนี่ย A วางได้ A วางได้นะ ไปครับเราหาคนต่อเอ้ย เอ้ยแน่แน่อุ๊ยไม่โดนไอ้เชี่ยมีดไม่ถึงได้ไง แต่เสื้อดำเกือบตายแล้วอ่ะ ผมน่าจะฟันไม่โดนด้วยไอ้สองคนเมื่อกี้ <coughs> แตกเลย แต่ไม่เป็นไร ไหวปะเนี่ย โหมีคู่ขาวดำไอ้มีคู่เนี้ยผมดูไม่เป็นด้วย เวลาผม เจอกับคนที่เล่นมีดคู่อย่างนี้ใช่ปะผมแบบจะตายตลอดไง ไป วิ่งยาวเลยครับไป เปิ๊บไม่มีใครนะครับ ผมน่าจะไปเล่นทางอื่นบ้าง ยังไง เกือบตายกู ซ้ายมือมี แตกไปโอ้โหโดนหัวพอดีเลย อยู่ในกัน ผมว่าอยู่แถวโมงบีแน่เลยวิ่งไปโมงบีเลย ระวังดัก อ๋อไม่มีนะครับ ต้องระวังดัก โมบีจริงด้วย <coughs> เพื่อนเก็บไปแล้วไม่ต้องแล้ว เกมเร็วอะเนี่ย6แล้วอ่ะ ไอ้ผมได้ระเบิดเว้ย ไปดี ไปวาง A ดีกว่า ไม่ค่อยอยากวาง B เท่าไหร่อะ B มัน กล่องนู่นนี่นั่นมันเยอะ โอ้แต่คนมาตรงนี้เยอะเหมือนกันเนี่ยไปเล่นที่อื่นดีกว่า ไป เอาดิ เฮ้ยแตกไป โอ้โห headshot โดนหัวอีก สวย ปุ๊บอ้าวเพื่อนรอ ผมวาง B แม่งเลยแล้วกัน กูขอวางระเบิดก่อน วาง B แม่งไป แต่เพิ่งตายหมด ขอให้กูได้วางระเบิดเถอะ ไม่รู้ตอนนี้อีกคนหนึ่งอยู่ไหน เฮ้ยฝั่งนู้นเขาออกกันหมดเลยเหรอ น่าจะ respawn แหละ เฝ้าเลย เราเฝ้าคนอื่นเขาวิ่งหา เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่มาแล้วอยู่ ตรงประตูตรงประตู ขอหน่อยละกันอ้าวไม่ต้องแล้ว <laughs> เพื่อนเราฟันตายไปแล้ว ต่อครับโอ้โหกำลังมันเลยน่าจะสักประมาณ <coughs> 13 win เนาะ13 win นี้คือแบบกำลังดีเลยอันนี้แค่9 win เองเสียดายมาก แตกไประเบิดตก เอ้ย แป๊บแป๊บรอแป๊บ เอ้ย เพื่อนตาย เอ้ย เกือบแล้วกูเกือบแล้วกู เอ้ยโอ้ยได้เฉยเลยนึกว่าตัวเองจะตายซะแล้ว เหลืออีก คนเดียว คนเดียวอยู่ไหน อยู่ไหนวะผมว่าอยู่แถวบีนี่แหละ ต้องระวังแบบระวังมากอะกลัวโดนดักมาก เอ้ยไปตายกันตรงไหนวะเนี่ย ตายอยู่เอกันแน่เลย รอแป๊บนึงกำลังไป เพื่อนเก็บไปยังอ่ะเก็บไปแล้ว มาครับวินสุดท้ายแล้วครับ เกมเร็วเลยรอบเนี้ย ได้ระเบิดอีกแล้ว สกอร์ผมนี่วางระเบิดนะเนี่ย ถ้าวางระเบิดชื่อเราอ่ะมันจะขึ้นไปอยู่ข้างบนสุดไงนะครับ ผมมากันแล้วว่า แตกไป กูขอวางระเบิดก่อนได้ไหม วางระเบิดกับแม่งเลยแล้วกันกู เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ขอวางก่อน ปึ๊บโอเค วางแล้วกูรีบพอดีรีบไปหน่อย <coughs> เพื่อนเฝ้าระเบิดเลยครับเพื่อนเฝ้าเลยครับ ข้างล่างบีมาแล้วมาผมเอง ให้เพื่อนจัดการไปอ่ะ เดี๋ยวขอเฝ้าระเบิดก่อนเฮ้ยยาวมา วิ่งไปไหนอะเฮ้ย เฮ้ย ทำไมตัวนี้มันแดงวะ แตกไป อุ๊ยโอ้โหตายเลยจะ double kill ซะหน่อย ยังไงครับยังไงครับเพื่อนไหวปะเนี่ย มาครับ3 รุม 1ลุมไปเลยเข้าไปเลยทีเดียว ไม่ต้องครับไม่ต้องรอครับไปเลยครับไปเลยครับ เอ้ย เอ้ย ทีละคนเลยเหรอเอื้อ ไม่เป็นไรครับเราก็ชนะอยู่แล้วเพราะว่า ระเบิดพอดี จบแล้วครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ